หมายนาโล่งๆครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ น้ำก็จะเข้าตามนานะครับ คุณภาพครับผมสีเขียว ยับยับ โดนครับ อืม คุด ดูใหญ่ ดูเป็นคุดครับ ตัวใหญ่แล้วครับ อุ้ย ดูไหม โอ้ย โอ้ยยอมเปียกครับตัวนี้ โอ้ย มันหลุดข้างบนนะครับจังหวะผมยกนะ ดีนะยังอยู่นะครับ เปียกหมดเลย นี่นะครับ ดียังตะปบได้นะครับผม โอ้โหใสเป็นโลเลยครับ นี่ฮะ พอดีจังหวะผมยกขึ้นมานะครับ เปียกหมดเลย ตัวผมเปียกไปครึ่งตัวเลยครับ นี่ฮะ กัดคุณภาพสีเขียวนะครับ จริงๆเหยื่อมันก็ลงคอไปแล้วตอนนี้จังหวะผมยก คางข้างบนมันฉีกนะครับ นี่ฮะคุณภาพขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักดีตีไกล และที่สำคัญนะฮะ มีใบหลิวสองใบครับเคาะกัน ทำให้เกิดเสียงนะฮะ เรียกปลาเข้าชาร์จเหยื่อได้ง่ายขึ้น เหนื่อย นี่ครับเมื่อกี้เวลาปลากัดปุ๊บลกคันลงแล้วก็สวนได้เลยครับจริงๆมันลงคอนะฮะ ทีนี้ผมจังหวะผมยกนะฮะ จับสายยกปลาหนักน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะฮะก็ทำให้เหงือกมันฉีกนะครับ นี่ครับใบหลิวเป็นรูปมงกุฎนะครับ อีกใบหนึ่งเป็นทรงดัดดีดน้ำ นี่เคาะกันทำให้เกิดมีเสียง โอ้ยเหนื่อย ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับกบซุปตาร์ครับ ถูกและดีต้องคุณภาพเท่านั้นครับผม นี่ครับคุ้มแน่นอนครับราคาเพียงเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม สุดยอดมากครับผม โดน โดนครับ ตัวใหญ่แน่ เดี๋ยว ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินขึ้นไปบนคันนาก่อน ถือปลาไปด้วย เนี่ย เดี๋ยวปลาหล่นนะครับ โอเคครับ นี่ครับ กับหมายนาครับกับปลาช่อนโอ้โหใสอ้วนตับเลยครับใหญ่เลย เนี่ย กัด อิมเมจสีส้มนะครับ เต็มปากเต็มคำเลย ขนาดเหยื่อมีขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ กำลังดีกับหมายธรรมชาติเลยครับแล้วก็ ปลาช่อนมันกัดแบบไม่ระแวงเลยใบหลิวสองใบด้วยนะครับ ใบหนึ่งเป็นรูปมงกุฎแล้วก็ อีกใบหนึ่งเป็นทรงดัดดีดน้ำนะครับ เคาะกันทำให้เกิดเสียงนะครับ นี่ครับตีตามชาย อ่า ตีตามซังข้าวอย่างเงี้ยครับตีเข้าไปแล้วก็กอมาช้าๆครับ อันนี้ดูทั้งซวบเลยครับนี่ พอดีผมตีตรงนู้นนะ เมื่อกี้ยืนตรงนี้มันมันยืนไม่ได้หรอกเดี๋ยวกล้องมันล้มครับตั้งกล้องไม่ไม่มั่นคง นี่ฮะ เหนื่อย ฝากผลงานไว้ด้วยครับสำหรับกบซุปตารุ่นอิมเมจสวยถูกทน ราคาเพียง เจ็ดสิบห้า บาท คุ้มแน่นอนครับผม นี่ฮะ ได้ปลาช่อนตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับผมไซส์สวยเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ ฝากด้วย อิมเมจ